แดงเดือด เดือด เดือดจริงๆ เดือดแบบมีผู้ชนะ ที่ชื่อว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด คาบ้านวะว้า แจ้ เปิด เปิด เปิดลานทัวร์มาเลยครับ เปิดคลิปมาอย่างนี้ เปิดลานทัวร์มารอไว้เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไร วันนี้เราไม่ซีเรียส เพราะว่าวันนี้ผมก็ จอดรถบัสไว้หลายคันอยู่เหมือนกันนะฮะ <laughs> ที่ผมจอดรถบัสไว้หลายคันอยู่เหมือนกัน <laughs> นะ มีความสุขครับ ก็ขออนุญาตนิดนึงแล้วกันนะฮะ ก็เป็นนัดที่ แดงเดือดนะเนาะ เราเองก็ เราก็เป็นคู่เนื้อคู่กันเนาะ เป็นคู่กัดนะฮะ <laughs> ไม่ใช่เนื้อคู่ ไม่ใช่เนื้อคู่ในความรัก เนื้อคู่ก็คือคู่กัด <laughs> นะฮะ ที่ ไม่มีวันจบสิ้นนะฮะ กับการกัดกันไปกัดกันมาอย่างนี้นะฮะ แล้วเราก็ในฐานะที่เราเป็นแฟนแมนยู เราก็โดนนะฮะ พี่ๆลิเวอร์พูลนะฮะ ก็ ทำให้เจ็บปวดชอกช้ำระกำ <laughs> มาตลอดนะครับ และยิ่งปีที่แล้วเขาก็คว้าแชมป์มาเนาะ เขาก็ เออกระเริกเต็มที่นะฮะ มีความสุขนะฮะ ซึ่งเรายินดีกับเขานะ เราไม่ใช่ไม่ยินดี เรายินดี เขาคุณทำดี คุณก็ควรสมควรได้แชมป์ ใช่ ไม่เถียง แต่เวลาเราเจอกันทีไรนะฮะ มันก็ต้อง <laughs> ขอซะหน่อยละกัน ถ้าเกิดชนะได้ก็จะ <laughs> ถ้าเสมอก็แบบ อ่ะ โอเค เราก็ถือว่าเราก็ สามารถกล้ามาเหยียบ แบ่งแต้มกับเขาในในถิ่นของ เออเนาะแอนฟิลด์อะอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็มาแบ่งแต้มอะไรอย่างงี้ อ่ะ แต่เรา ถ้าเกิดเราแพ้ก็แน่นอนนะ แพ้ผมก็อย่างที่ผมเคยบอกไปว่าแพ้แล้วมันก็ มันก็คงเป็นอะไรที่ผิดหวังนะครับ และขณะเดียวกันผมเองก็ออกตัวไปแล้วว่า ผมคงไม่เซฟอโมริมนะฮะ หลังจากถ้าเกิดเราแพ้ แบบ ทุเรศทุลัง <laughs> ทุเรศทุลัง ถ้าแพ้แบบ อ่า แพ้แบบ อ่า แพ้แบบวันเนี้ย เล่นดีนะ เล่นดี เล่นตั้งใจ มีระเบียบวินัย อ่า แบบ ก็คือเกือบ เกือบ เกือบทั้ง เก้าสิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยครับ โอเค อ่า ก็อาจจะ เอารุ่มอร่วยให้นิดนึง แต่ถามว่าก็เขียน ก็ ก็จะอยู่ในลิสต์ รายชื่อที่มัน เขาเรียกอะไรนะ มันอาจจะอยู่ในจุดสุ่มเสี่ยงไหม ก็แน่นอนผมเองก็มองอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ แต่วันนี้อโมริม ถือว่านักเตะของคุณได้ทำผลงานในจุดที่ เขาช่วยกันเล่นช่วยกันทำ ในสิ่งที่ควรจะทำนะฮะเราก็ทำออกมาได้ดีนะฮะจนกระทั่งเราชนะนะครับบุกไปยังแอนฟิลด์ชนะลิเวอร์พูลสองประตูต่อหนึ่งนะครับ สวัสดีครับทุกคนครับนี่คือเนิร์ดบอลนะฮะวันนี้เนิร์ดด้านะฮะก็ขออนุญาตมา react หลังเกมกับชัยชนะที่เกิดขึ้นนะฮะแล้วก็ สิ่งที่เราได้ในวันนี้โอเคสิ่งที่เราต้องพูดกันก่อนในเชิงสถิติเนาะ นี่คือครั้งแรกของยุคอัมโมริมที่ชนะ สองนัดติดต่อกันสองนัดติดต่อกันสักที นะฮะหาคำว่าชัยชนะนัดที่สองติดต่อกันนี้หายากเลยกันในยุคอัมโมริมที่ผ่านมาเกือบเกือบหนึ่งปีเนี่ย นะฮะ โอเค แล้วก็เป็นการที่เราก็มาเอาชนะ อดีตแชมป์ด้วยนะฮะลิเวอร์พูลแล้วก็คู่กัดของเรานั่นแหละนะครับก็ถือว่า Red War ปีนี้อ่ะถือว่า Red War ตอนนี้อ่ะนัดแรกของปีฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก เราเป็นผู้คว้าชัยชนะไปนะครับแล้วเดี๋ยวก็เหลืออีกนัดหนึ่งนะฮะก็คือเราก็จะต้องเปิดบ้านไปรอรับลิเวอร์พูลเดี๋ยวเราก็คงต้องไปดูกันอีกทีนึงเมื่อถึงจังหวะนั้นนะครับแต่วันนี้เราก็ถือว่า ยินดีกับชัยชนะที่เกิดขึ้นและอาโมริมก็น่าจะสถานะของเก้าอี้ก็น่าจะกลับมาอยู่ในจุดที่ โอเคหน่อย <laughs> นะฮะก็วันนี้ยังไงคุณไม่โดนปลดแน่ๆครับวันนี้คุณฉลองชนะกันลูกทีมของคุณได้เลยแล้วก็ ก็ถือว่าอ่ะมันไม่ต้องไปพูดถึงระบบและระบบยังไงอาโมริมก็ชัดเจนว่าเขาจะเป็น สาม สี่ สาม อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับวันนี้อาจจะมีการปรับ ในรูปแบบเกมนิดนึงก็คือเหมือนกับเราเรารู้ตัวว่าเราเองก็ไม่ใช่ทีมที่แบบจะมาสู้กับเขาในฐานะของเกมรุกได้แบบเต็มที่ขนาดนั้นเราก็เลยอาจจะมาทาง สาม ห้า สอง อ่าก็คือพูดง่ายว่าวิงแบ็กสองข้างเราก็อาจจะถอยลงมา ช่วยกับอ่ากองหลังสามตัวซึ่งกองหลังสามตัววันนี้ก็คือเดอริกอ่าแม็กควายแล้วก็ อ่าชอลุกชอนะครับคือซึ่งก็โอเคลุกชอก็อาจจะเป็นคำถามอยู่นิดนึงว่าเออ มันมีตัวอื่นที่ดีกว่านี้ไหมวะ เฮเว่นได้ไหมวะ ยูโรได้ไหมวะอะไรอย่างงี้นะฮะแต่ก็อ่ะวันนี้ถือว่าในเชิงของความผิดพลาด ก็คิดก็คิดเสียว่าวันนี้ สิ่งที่เราได้เห็นกันลูกที่เราเสียมันไม่เกิดขึ้นจาก ลูกชอแล้วกันผมกับ มองว่าปัญหามันจะไปอยู่ทางฝั่งวิงแบ็กซะมากกว่านะครับก็ วิงแบ็กที่เราพูดถึงเนี่ยเราอาจจะต้องพูดถึงเพ่งไปทางโยโรเอ้ยไม่โยโรพูดผิดโทษทีหมายถึงทาง ดอกูนะฮะแล้วก็ตัวของ ดาโร่นะครับแต่ดาโร่ถามว่าวันนี้เล่นน่าเกลียดไหมคือดาโร่ผมเองยังคิดว่า ก็ โอเคไม่น่าเกลียดแต่ถามว่ามันเป็น ดาโลในแบบที่เป็นฟอร์มเทพไหมก็ไม่นะฮะก็นั่นแหละผม ยังคิดว่าแบ็คอ่าวีแบ็คของเรายังคงมีปัญหาอยู่นะครับ แต่วันนี้สิ่งที่เราต้องชื่นชมโอเค เกมวูบวาบของเราที่มันเกิดขึ้นในช่วง ครึ่งแรกนะฮะโดยเฉพาะ เกมที่เราสามารถอ่าการที่เราสามารถ ยิงนำไปก่อนได้โดยเอ็มบูโมนะฮะแบนเอ็มบูโมนะครับแล้วก็มี assist โดย ตัวของ อามัดจิอาโร่นะครับก็ ถือว่าเป็นลูกที่คือโอเคมันเป็นจังหวะที่มันมีความชุลมุนนิดหน่อยในแง่ของที่ว่าเออเหมือนกับ อ่าเขาจะเขาจะฟันไดไปศอกนะครับไปศอกเข้าหัวของ อ่าเบอร์สิบของลิเวอร์พูลซึ่งผมอยู่ดีผมลืมชื่อเขา แม็กอลิสเตอร์เออแม็กอลิสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับไปศอกเข้าตอนแรกเข้าใจว่าเอ๊ะมันฟาวหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยแมนยูฟาวเปล่าคือดูแล้วกลายเป็นว่าเออคือมันมีจังหวะชุลมุนที่ว่าเอบูโมก็อยู่ตรงนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่เอบูโมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการไปศอกเขาไม่ไม่ทำร้ายนักเตะเพื่ออ่าคู่แข่งอะไรอย่างเงี้ยก็เกิดขึ้นกันเฉพาะสองคนนั้นซึ่งโอเคมันอาจจะมีคนตั้งประเด็นเหมือนกันว่าเอ๊ะ ทำไมไม่เป่าอะไรอย่างเงี้ยทำไมทำไมยังมองว่าแบบเออเกมนี้ทำไมยังดำเนินไปได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ในฐานะถ้าเกิดเรามองแฟนอ่าในมุมของแฟนลิเวอร์พูลก็อาจตั้งคำถามได้ผมผมคิดว่ามันมันพอเข้าใจกันได้แหละแต่ พอกรรมการเขามองในเชิงที่ว่าวันนี้ไมเคิลโอลิเวอร์นะฮะไมเคิลโอลิเวอร์ด้วยนะฮะ ซึ่งก็ไม่ได้ให้เปรียบทีมเราสักเท่าไหร่นะฮะแต่วันนี้ก็ก็คือในฐานะของกรรมการที่เขามองคือเขาก็มองว่าโอเคเกมมันก็ยังคงดำเนินไปได้โดยที่แมนยูไม่ได้เป็นคนทำอ่าทำในสิ่งที่ผิดพลาดนั่นแหละนะครับแล้วก็จังหวะนี่แหละก็คือจังหวะฉาบฉวยที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นการเล่นกันถ้าเกิดจำไม่ผิดมันจะมีตัวของคุณย่าด้วยคนหนึ่งเนาะมาซูดคุณย่าอะไรอย่างงี้นะครับแล้วก็ส่งบอลไปให้ทาง อามัดนะฮะอามัดเลี้ยงแล้วก็ตัวของ เอมโมนะครับลุกไววิ่งไวนะฮะแล้วก็ ก็คือปาดเข้าไปนะครับอยู่ในจุดที่เรียกว่าอยู่ในกรอบเขตโทษแล้วก็นั่นปาบเรียบร้อยครับ อ่าโดยเสยหน้าเขาเรียกอะไรนะผมไม่แน่ใจว่าเหมือนเหมือนเหมือนจะลอดดากด้วยมันคุณเหมือนจะลอดดากหรือเปล่าไม่แน่ใจเอาเป็นว่ามันเสยนะฮะแล้วก็ ตอนหน้ามามาดัชวิลลี่เนาะพี่เป็นเป็นโกของลิเวอร์พูลวันนี้นะครับก็ เอาไปเลยก็คือหนึ่งนาทีสองทีแรกเราก็ เปิดอย่างเร้าใจนะฮะเราก็อ่านำไปก่อนนะครับแล้วก็พอเข้าสู่ครึ่งแรกโอเคมันก็จะไม่มีเขาเรียกอาจจะไม่มีอ่าลูกเพิ่มเนาะแต่มันก็จะเห็นวินัยเกมรับนะฮะการ จัดการ formation ต่างๆของแมนยูวันนี้ทำได้ดีนะฮะโดยเฉพาะสองตัว ผมอาจจะอันนี้ผมอาจจะยกเครดิตให้นิดนึงว่าอ่าถ้าเกิดมองในวันนี้การทำงานระหว่างบรูโน่กับ ตัวคาเซมิโร่เนี่ยในช่วงครึ่งแรกเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีเลยแล้วก็คาเซมิโร่วันนี้ก็ฟอร์ม ถือว่าดีเลยอะถือว่าเด่นเลยอะแล้วก็ ช่วยเราได้มากเลยแล้วจังหวะที่มีการเปลี่ยนตัวในช่วงครึ่งหลังเนี่ยอันนี้คือทำให้เห็นเลยว่าคือการที่ขาดคาเซมิโร่ไปนี่คือแบบ โอ้ เกมรวนเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะฮะทำให้เกมแบบในช่วงหลังจากนั้นก็คือแบบโอ้ ปะติดปะต่อกันลำบากมากนะครับ คือประเด็นมันเหมือนกับว่าวันเนี้ยนักเตะที่ฟอร์มใช้ได้ ฟอร์มดีเลยแหละ ใช้คำว่าฟอร์มดีเลยแหละ ทั้งอามาด ดิอาโลแล้วก็ตัวของคาเซมิโร่อะไรเงี้ย พอโดนดึงออกไปทั้งคู่เนี่ยมันก็กลายเป็นว่า แต่มันไม่ดึงไม่ได้เพราะว่าอะไรมันใบเหลืองมันติดใบเหลืองไปแล้ว มันก็มีโอกาสในการสุ่มเสี่ยงที่อาจจะโดนโทษมากขึ้นอย่างเช่นอาจจะได้ใบเหลืองอีกใบหนึ่งหรือเปล่าหรืออาจโดนใบแดงไล่ออกอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่ โอเคผมยังคิดว่าในมุมของโค้ชเขาก็อาจตัดสินใจถูกในแง่ที่ว่าโอเคเปลี่ยนตัวออกมาเพื่อที่จะระวังไม่ให้เราเป็นฝ่ายเสียเปรียบกับการเราโดนใบแดงอะไรอย่างนี้นะครับก็โอเคว่ากันไป แต่มันทำให้นั่นแหละเกมครึ่งหลังมันเลยสั่นระดับพอสมควรเลยแล้วก็ลิเวอร์พูลเขาเปลี่ยนตัวลงมาเน้นกองเขาเรียกว่าเน้นตัวรุกนะฮะฟลอเรียนเวียตเออเอติติเก้ใช่ป่ะเอติเก้ก็มาเป็นตัวสำรองอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกคนนึงอ๋อเคอร์ติสโจนเคอร์ติสโจนนะฮะก็นั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าเกมของลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งหลังมันก็จะมีความบุกใส่บุกใส่บุกใส่กดกดกดมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ทำให้แมนยูก็ ต้องถอยลงมานะครับตั้งรับกันเหนียวแน่นนะฮะก็คือคือใครจะบอกว่ามันมีรถบัส สีแดงวันนี้ก็ <laughs> ไม่ปฏิเสธนะครับเพราะว่ามันจำเป็นจริงๆอ่ะเพราะว่ามัน ในจังหวะที่ตอนนั้นอ่ะเราเรายังนำ อยู่แล้วขณะเดียวกันเรานำแค่หนึ่งลูกอ่ะฉะนั้นแล้วการที่ลิเวอร์พูลอ่ะเขาคำชนะมาไม่เจอมาสามนัดใช่ป่ะแล้วเขานัดเนี้ยเขาย่อมไม่อยากให้โมเมนตัมมันตกต่ำลงไปอีก เขาต้องพยายามดึงตัวเองกลับมาและเขาเล่นในบ้านฉะนั้นแล้วเขายิ่งต้องทำให้นัดนี้ ต้องชนะพูดง่ายๆต้องชนะเราเลยเราเลยเห็นความ เขาเรียกแรงแรงกดดันของลิเวอร์พูลที่มันเกิดขึ้นแต่มันเป็นแรงกดดันถามว่าในแง่ของการครองบอลน่ะ การทำเกมอ่ะเขาทำได้ดีกว่าเราไหมใช่อันนี้ไม่เถียงนะครับแต่ มันก็อาจจะเป็นเรื่องของความรู้สึกผมเองผมเองคิดยังคิดเลยนะว่าวันนี้เหมือน หลายๆจังหวะลิเวอร์พูลรีบรีบไปรีบจน มันกลายเป็นว่าเหมือนเหมือนอ่าเพื่อนที่อยู่ ร่วมทีมอ่ะเหมือนยังยืนตำแหน่งกันได้ไม่ไม่เป๊ะเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะฮะมัน มันจะมีขาดความประสานงานที่มันชัดเจนกันอ่ะและด้วยความที่ลิเวอร์พูลปีนี้ผมก็คิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องที่ว่า มีการเปลี่ยนตัวนักเตะเยอะนะครับมีนักเตะใหม่เข้ามาเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลย มันต้อง tune up กันอีกพอสมควรอะไรอย่างงี้นะฮะแต่นั่นแหละ การที่สุดท้ายยังไงก็ตามแต่ ลิเวอร์พูลเขาก็ มีทีเด็ดของเขาอยู่นะฮะเราก็มีลูกหนึ่งที่ ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นอ่าเฟเดริโกอ่าเฟเดริโกเคียซ่าเนาะก็คือลงมาเป็นตัวสำรองอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้แล้วก็อ่า assist นะครับให้กับโคดี้กักโปนะครับก็ทำ ประตูอ่าตีเสมอขึ้นมาได้นะครับซึ่งโคดี้กักโปวันนี้เอาจริง ถ้าเกิดเขา งานละเอียดกว่านี้นิดนึงนะ มีสิทธิ์นี้ดีไม่ดีมีสิทธิ์นี่คือเปลี่ยนเกมชนะได้เหมือนกันนะเพราะว่าอะไร แม่นเสา เหมือนจะแม่นไปมาประมาณครั้งสองครั้งมั้งถ้าจำไม่ผิดอะไรอย่างนี้นะฮะแม่นเสา มีโอกาสยิงยิงออก <laughs> อะไรอย่างนี้มีลูกจังหวะมีจังหวะลูกโหม่งก็คือแบบโอ้โหคือแบบ โหม่งแบบ เฮ้ย ตรงหน้ามันมันอยู่บนประตูคือแบบผมว่ายังไงยังไงก็โกเรารับไม่ทันอยู่แล้วเลเม่นรับไม่ทันอยู่แล้วแต่คุณไปคุณไปโหม่งอดหากออกไปแล้วก็ ลูกก็ออกไปเลยนะฮะนั่นแหละคือวันนี้โคดี้โคดี้กัปโปถามว่าเล่น ในเกมรุกอะผมว่าโคดี้กัปโปเล่นดีนะฮะอ่าซาร่าอาจจะเงียบโอเคแต่ถามว่ามันเป็นความเงียบที่เกิดขึ้นจาก เราไปปิดซาร่าได้ไหมผมว่าไม่เกี่ยวผมว่าซาร่าเงียบด้วยตัวของเขาเองด้วยวันนี้นะฮะ ส่วนคนอื่นๆของลิเวอร์พูลก็อืม นั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือคือเอาจริงๆโดยคุณภาพอะผมว่านักเตะแต่ละคนของลิเวอร์พูลอะคุณภาพถือว่าดูดีกว่าเราแหละพูดตรงๆเลยแต่มันอาจจะด้วยของความ การเล่นด้วยกันด้วยความกดดันอะไรต่างๆอะไรที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จังหวะวันนี้สิ่งที่เราต้องชื่นชมอย่างหนึ่งคือ เราไม่ใช้โอกาสเปลือง โอเคว่าเราพูดตรงๆว่าเรายิงได้น้อยนะฮะแต่การที่เราเปลี่ยนโอกาสที่ยิงได้น้อยเนี่ยแล้วมันกลายเป็นว่ามีสองลูกเนี่ย เนี่ยแหละคือสิ่งที่ทำให้เราได้ชัยชนะกลับมาและลูกสุดท้ายแน่นอนเราต้องพูดเกี่ยวกับเฮลี่แม็กควายนะครับซึ่งตอนแรกก็เป็น หนึ่งในบุคคลที่ผมเองก็ มี จับ จับคางแล้วก็นั่งไข้คิดอยู่เหมือนกันคืออย่างนี้มันจะมีอยู่สองตำแหน่งที่ผมไข้คิด ตำแหน่งแรกคือเชสโก้เชสโก้ กำลังทำได้ดีในช่วงนี้คือ มีการ ทำประตูมาสองนัดติดเนาะฉะนั้นแล้ววันนี้ผมคิดว่าถ้าเกิดเราพูดกันตรงๆเลยผลงานอย่างนี้เชสโก้ควรต้องลงเป็นตัวจริงเนาะแต่ กลายเป็นว่าอโมริมเลือกที่จะเอาเมาส์ลงมาแต่ถามว่าเอาเมาส์ลงมาแล้วผิดไหมไม่ผิดเมาส์ก็ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันนะครับเอาเมาส์ลงมาดันคุณย่าขึ้นไปเป็นเชสโก้เอ้ยขึ้นไปเป็นกองหน้าตัวเป้าแทนอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งคุณย่าก็ยัง ยังโชว์ฤทธิ์ไม่ออกยังแผงฤทธิ์ไม่ออกพูดง่ายๆนะครับแต่อ่ะ ในในมุมในมุมของการที่ผมพยายามเข้าใจว่าโอเคเขาคงจะพยายามสร้าง อ่าสามเหลี่ยมแดนหน้าให้มันมีความ หลากหลายอะเนาะคือโอเควันนี้มันก็จะเห็นอ่ามิติที่ว่า เอมบูโมนะฮะคุณย่านะครับแล้วก็ตัวของเมาส์ก็โอเคอะคือก็ มีมีจังหวะที่ทำอ่าทำเกมกันเล่นกันก็โอเคอยู่เนาะนะครับก็ ก็นั่นแหละมันจะเป็นช่วงที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกซึ่งมันก็มันก็จะพอเห็นภาพตรงนั้นอยู่นะครับแต่ใน สิ่งอีกอ่ะอีกจุดหนึ่งที่ผมผมเมื่อกี้ผมไม่ได้พูดก็คืออ่ะอีกไม่ใช่อีกจุดหนึ่งที่ผมหยอดเอาไว้ก็คือแฮร์รี่แม็กควายผมยังคิดว่า ผมยังอยากเห็นโยโร่ลงมาซะมากกว่านึกออกปะคืออยากให้แม็กควาย อ่าเป็นเหมือนกับ อ่าอยากให้ตำแหน่งของแม็กควายเป็นเป็นเดลิกอะไรอย่างนี้แล้วก็แม็กควายเป็นตัวสำรองแล้วก็มีโยโรลงมาอะไรอย่างนี้อ่ะแล้วอาจจะโอเคก็ ลุคชออาจจะลงไป โยโรอีกคนนึงอะไรอย่างนี้แล้วก็มี เดลิกอะไรอย่างนี้แต่วันนี้อ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นโอเคพอเขา เอาแม็กควายลงมา ถามว่าแม็กควายทำเสียอะไรที่มันเสียหายไหมไม่ไม่เสียหายและ ก็อาจจะเป็นความจะว่าถูกไหมมันก็ถูกตรงที่ว่าวันนี้แม็กควายทำประตูได้นะครับกับจังหวะที่ว่าโอเคก็ ต้องบอกก่อนว่าครึ่งแรกผมยังคิดว่าบรูโน่ยังไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แต่ครึ่งหลังอะพูดตรงๆเลยบรูโน่แบบ โอ้โห ผมสะบัดออกมาเลยอะแบบแบบ คุณเล่นแบบ <laughs> อะไรของคุณเนี่ยคือคือพอโอเคเอาคาเซเมโร่ออกไปมันกลายเป็นว่าบรูโน่ลวนไปหมดเลยแล้วบรูโน่แบบส่งบอลเสียเละเทะแบบ คือแบบครั้งสองครั้งผมยังพอเข้าใจครั้งสามครั้งสี่แล้วมันมีผลต่อแบบ เกมที่เรากำลังกำลังกำลังวิ่งขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้มีเรามีโอกาสได้ประตูคุณมาทำบอลเสียแล้วมันกลายเป็นว่ามันหงุดหงิดอะมันหงุดหงิดจนถึงจุดที่ผมแบบสะบัดแล้วแบบ มึงต้องรีบเปลี่ยนบรูโน่ออกมาเลยอะมึงต้องเอาเมนูลงมาได้แล้วอะ คือผมคือผมถึงขั้นนั้นแล้วอะแล้วแบบ คือ ความรู้สึกอะ ตอนนั้นอะคืออย่างที่ผมบอกอะคืออยากไม่อยากเห็นบรูโน่อยู่ในสนาม เอาเมนูลงมาแทนทีเถอะนะ แต่ก่อนที่จะออกนะฮะพี่เขาก็อุตส่าห์ฝาก งานดีๆเอาไว้ก็คือแอสซิสต์นะฮะให้กับแฮร์รี่แม็กควายโขกเข้าไปนะฮะเป็นประตูชัยของเรานะครับประตูที่สองต่อหนึ่งนั่นเองนะฮะ ก็เลยจะบอกว่า จะด่าก็ด่าได้ไม่เต็ม ปาก แต่จะไม่บ่นก็ไม่ได้เช่นกันนึกออกปะ คือบูโน่แบบ คือทำไมสมาธิคุณแกว่งขนาดนั้นนะ <laughs> ในในจังหวะที่คุณควรจะต้องเป็น หัวใจหลักของทีมในช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยเออนะ เออคือแต่เข้าใจไม่เข้าใจว่ามันไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขาแต่ คุณก็เล่นจนถึงจุดที่ว่าคุณคุณก็น่าจะพอรู้แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันควรจะต้องมีพัฒนาการ ในตรงนี้ขึ้นมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยและขณะเดียวกันผมว่าไอ้สิ่งที่เป็นข้อดีของบูโน่คือ โอเคมันอาจจะ ส่งบอลเสียๆส่งบอลลุ้นลุ้นเสี่ยงๆอยู่พอสมควรแต่ มันก็ไม่ควรเสียหายขนาดนี้ <laughs> เสียหายในจุดที่ว่าเออแบบมันทำให้ Liverpool นี่คือมีแบบมีแรงที่จะโต้เรากลับมาแล้วก็โอ้โหแต่ละลูกก็พูดได้เลยว่าโอ้โห มีอะไรที่ไม่น่ากลัวบ้าง Liverpool พูดตรงๆเลยถึงแม้วันนี้ เขาจะไม่ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นแต่ดูทุกครั้งที่เขาตอบโต้เรานี่คือ หื เยี่ยวเหนียวอะ <laughs> เยี่ยวเหนียวอะพูดได้เลย นะฮะแล้วยิ่งมาเจอแบบโอ้โหทดเวลาบาดเจ็บแปดนาทีโอ้โหเยี่ยวเหนียวสุดๆ เฮ้ยหัวจะปวด นะ เออมันไม่ได้ฟาวอะไรกันเยอะนี่มันไม่ได้มีอะไรที่มันจะต้องแบบทดเวลานานขนาดนั้นบอกว่ามันแปดนาที อะไรวะเนี่ย เออนะ อ่ะแต่สุดท้ายเราก็จบออกมาด้วยชัยชนะนะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับก็อ่าอย่างที่บอกว่าเป็นชัยชนะนัดที่สองของอโมริมนะฮะที่ติดต่อกันนะฮะก็และตอนนี้อันดับของเราก็ถือว่าอยู่ในอันดับที่เก้านะฮะมีทั้งหมดสิบสามแต้มซึ่งเรามีแต้มห่างจากอันดับสี่ตอนนี้ซึ่งก็คือ Liverpool นะครับอยู่ที่ประมาณอ่า Liverpool มีสิบห้าแต้มนะฮะวันนี้เราเขาไม่ชนะเขาก็ยังอยู่คงที่สิบห้าอยู่แล้วตอนนี้เรากระชั้นอ่า Liverpool เหลือสองแต้มนะครับคือพูดง่ายๆว่า ก็ อยู่ในจุดที่อ่าถ้าเกิดเราว่ากันโดยโอกาสอยู่ในจุดที่ค่อนข้างโอเคกับการที่เราลุ้น top four top five ได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือหลังจากนี้นะฮะนัดต่อไปที่เราเจอกับไบรตันก็สำคัญมากๆนะครับยิ่งไบรตันเป็นทีมที่เรียกว่า คู่แข่งที่น่ารำคาญของแมนยูในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเรามักจะแพ้เขา ซะบ่อยนะฮะ มันยิ่งทำให้อันเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งโอกาสอีกหนึ่งเกมที่จะต้องพิสูจน์ ความ มีของของอาโมริมอะว่าคุณจะเก่งเจ๋งยังไงโอเควันนี้ formation ของคุณจัดลงไป อาจจะมีการตั้งคำถามมีตั้งประเด็นแต่สุดท้ายคุณสามารถเอา formation เนี้ยชนะคว้าชนะกลับบ้านได้โอเคจบสิ้นกันไปนะฮะแต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อมาคือเกมต่อไป คุณจะสามารถเก็บชนะนัดที่สามได้ต่อเนื่องไหมนะครับกับไบรตันซึ่งเป็นทีมที่คุณ ไปแพ้เขามาเสียบ่อยนะฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องจับตามองกันนะฮะสำหรับเกมนัดต่อไปอาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะฮะก็ วันนี้ผมไม่แฮชแท็ก อาโมริมเอานะฮะ <laughs> ไม่ได้แฮชแท็กนะฮะ ก็แต่ก็คงต้องจับตามองผลงานกันอีกสักระยะหนึ่งนะฮะก็ แต่นั่นแหละพอทุกอย่างวันนี้สิ่งที่เราเห็นคือเราชนะทันที่สองได้นะฮะเก็บชัยชนะได้อีกนะฮะแล้วโอกาสมันลดลงมา อยู่ในจุดที่เราลุ้นได้พูดง่ายๆนะสำหรับ top four อะไรอย่างงี้นะฮะฉะนั้นแล้ว มันลุ้นกันต่อนะครับกับสัปดาห์หน้านะฮะแล้ว เดี๋ยว หลังจบเกมกับไบรตันเรามา เรียกกันอีกทีหนึ่งว่ารู้สึกเป็นยังไงนะฮะแพ้ชนะเสมอเกิดอะไรขึ้น มารู้กันกับ เดิร์ดบอลนะฮะวันนี้ลากันไปก่อนด้วยความสุขสบายใจนะฮะ ยิ้ม ยิ้มมีความสุขนะฮะพรุ่งนี้ออกตื่นเช้าไปทำงานอย่างสดใสนะฮะแล้วก็ เจอผู้คนแล้วบอกว่าเฮ้ยกูชนะเว้ย <laughs> ลากันไปก่อนสวัสดีครับ